อันนี้มาถึง station สุดท้ายของเราแล้วใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของ basic เลยค่ะ เป็นบทบาทของพยาบาลเราล้วนๆเลยเรื่องของการจัดท่าคนไข้เพื่อป้องกัน pressure sore นะคะ ตอนเช้าเราเรียนมาแล้วว่า pressure sore เป็นยังไงบ้าง เกรดไหนระดับไหน แล้วจัดท่าแบบไหน หรือว่าคนไข้นอนแบบไหน มันแรงกดทับจะอยู่ตรงไหนบ้าง โอกาสเกิด pressure sore จะเกิดตรงไหนบ้าง และอันนี้จะเป็นบทบาทเราเลยในการที่จัดท่านอนเพื่อป้องกัน pressure sore ซึ่งถ้าบทบาทของเราเราดูแลคนไข้ได้ดี ลด pressure sore คนไข้ได้เนี่ยทำให้คนไข้ไม่เกิด pressure sore เนาะ length of stay คนไข้ก็จะดีขึ้น ค่าใช้จ่าย ค่ารักษาอะไรต่างๆก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นส่งผลให้cost ของการรักษาคนไข้ก็จะดีขึ้นด้วยใช่ไหมคนไข้ก็ไม่ต้องเสียเวลานอนโรงพยาบาลนาน โรงพยาบาลก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นบทบาทของเราเลยจริง ๆ ที่เราจะแบบโชว์ฝีมือเราเลยว่า โอ๊ย ฉันดูแลคนไข้ได้ดีนะ ไม่เกิด pressure sore แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จริงๆแล้วฐานนี้นะคะ มันจะต้องจัดท่าทั้งนอนหงายนอนตะแคงท่านั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บังเอิญว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องเตียงค่ะวันนี้ เตียงที่สามารถจัดท่าศีรษะสูงได้ถูก occupy ไปหมดแล้วนะคะ ของเราก็เลยเป็นเตียง basic ธรรมดา ไม่สามารถจัดท่าได้เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะได้แค่สาธิตท่านอนหงายนอนตะแคงแค่นั้นเองนะคะ ไม่สามารถจัด Fowler semi Fowler อะไรได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะมี ตัวแทนนะคะ เป็นผู้ป่วยสาธิตให้เราว่าจะมานอนให้เราแล้วเราจะขออาสาสมัครนะคะ สักแบบใครก็ได้ค่ะ สักหนึ่งคนสองคนก็ได้มาช่วยจัดท่าดูนะคะ ว่าจัดท่าแล้วคนไข้จะสุขสบายจริงไหม อันนี้คนไข้สามารถพูดได้จะได้บอกเราได้นะคะ ว่าที่เราจัดให้คนไข้ทุกวันนี้เราแบบพยายามยัดเยียดตะแคงหมอนสอดเข้าไปนอนหงายบ้างอะไรบ้าง คนไข้สบายไหมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ
ค่ะ
ลองนะคะ ที่นอนแข็งหรือยังคะ
หรือว่ามีใครอยากลองเป็น subject ไหมคะ จะได้รู้ว่าที่เราจัดท่าให้คนไข้ทุกวันนี้มันสุขสบายจริงหรือเปล่า
ฉันยัดเยียดหมอนให้เธอไปสองลูก
ลองไหมมีใครอยากลองไหม ขนหมอนมาจากบ้านเยอะมากมันจำเป็นหรือเปล่า
หนีบ <laughs> ยัดคอไป
ไม่มีเนาะงั้นเดี๋ยวเอา subject รับเชิญ
นี่
เดี๋ยวขอ
เขาสมจริงสุดๆนะคะ
นี่เขาสมจริงมากนะนอน
เขามี foot drop ด้วยนะคะแค่นี้มี
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยคือขอถามก่อนว่าถ้าคนไข้อยู่ในท่านอนหงายราบอย่างเงี้ยจุดไหนบ้างที่เสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับ ไหล่จากหัวไปท้ายๆไปหัวจากกลางมาให้ลองนึก position จากศีรษะลงไปถึงปลายเท้าเนาะ
นะ
จุดแรกที่จะเกิดแผลคือ occiput ค่ะรองลงมาจะเป็น หัวไหล่ถ้านอนหงายนะคะ
นั่นไงนะจ๊ะ
นอนหงายเนาะจะเป็นที่หัวไหล่ถัดมาเป็น ข้อศอกต่อไปเป็น coccyx sacrum นะคะเนาะแล้วก็ ส้นเท้าใช่ทีนี้ผู้ป่วยรายนี้ถ้านอน รู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยขออาสาสมัคร สัก2คนมาช่วยจัดท่าให้คนไข้ดูซิ ท่ายังไงดี แล้วแต่เลยครับได้หมดเลย
นี่ค่ะ
มีคู่หรือยังมา ประกาศตามหาคู่
อ่ะ
เอาหมอนเล็กก็ได้
อ่ะ
เอาเล็กครับ
อ่ะ ต่อไปเราจะท่านอนหงายให้คนไข้นะคะ
อืม
คนไข้คะรู้ไหมคะว่าเขาจะทำอะไรให้คนไข้คะเนี่ย
<laughs>
คุณ
คุณ
ให้นอน ให้สุขสบายหมอน
ฉันนอนแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วจะจัดฉันทำไม
จริงๆเขามีเตียงลมแล้วไม่ต้องใช้หมอน
เออ
คือฉันจะนอนท่านี้อ่ะทำไมต้องจัดให้ฉันด้วย
ให้คนไข้ป้องกัน
ฮะ
pressure injury ครับ
อุ้ย
ฮะ
คนไข้เก่งจังเลยแปล pressure injury ออก แผลกดทับ ลองจัดซิลองจัดท่าพอหรือยังเอ่ย
นะ
ค่ะเราเอาสมมตินอนแบบนี้เลย
ค่ะ และสมมติ
ถึงมีเตียงลมเราก็ต้องจัดท่าคนไข้อยู่ดีนะคะเนาะอืม
อ่ะ อ่าเอาเลยจ้า
อื
ให้มันลอย
เอาเลยค่ะ
ม
เดี๋ยวคนไข้ตอบว่าสบายดี
<laughs> ติดสินบน
จริงๆไม่มีสะโพกหรือสอง
หมดมันไม่ครบอ่ะมันมี
หมอนมีเนาะจริงๆแค่5 แก่นก็พอค่ะพี่
ขาดไปอีกใบนึงอ๋อ แล้วสะโพกทำไงอ่ะคนที่เขาชอบยัดสองข้าง
นอนหงายมีซิที่สะโพกเหรอ
ครบสิมันก็ไม่ได้
ก็ coccyx มันไม่ได้เพราะมันก็เป็นจุดที่มัน
เอาก็เออ อืม
หมอนเต็มตัวเลยนะกลุ่มอื่น
มันจะมีแบบ นะฮะที่เราสอดสะโพก
อืม ตูดลอยแล้ว
คนไข้โทษนะครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยถามคนไข้เนาะ
เสร็จหรือยังนะคิดว่าเสร็จหรือยังเอ่ย
คิดว่าหมอนไม่พอ
คิดว่าหมอนไม่พอ
หมอนไม่พอ
ลองถามคนไข้สิคนไข้สบายหรือยัง
คนไข้สบายหรือยังครับ
อืม โอเคหรือยังนะ
เดี๋ยวสอบสองข้าง
สมมุติละกันเพราะว่า ใช้หมอนไปหลายที่เนาะตอนนี้รู้สึกสบายหรือว่าไม่สุขสบายตรงไหนไหม
ช่วง
ตรงนี้มันเป็นยังไงเอ่ย
ถูกบีบ
มันถูกบีบ แปลว่าจริงๆหมอน2อันที่คุณใส่เข้าไปให้คนไข้อาจจะไม่จำเป็นก็ได้เพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าถ้าเป็นท่านอนหงายราบจุดที่เสี่ยงคือ sacrum กับ coccyx สะโพกสองข้างอาจจะไม่ใช่จุดเสี่ยงถูกไหมเพราะฉะนั้น
จริงๆวัตถุประสงค์คือจะพยายามให้ก้นลอย
จะพยายามให้ก้นลอยแต่คนไข้กลายเป็นว่าไม่สุขสบายใช่ เวลาจัดท่าคนไข้เมื่อกี้เราเวลาที่เราจะบอกว่าจุดไหนเสี่ยงต่อการเกิดแผลเราไล่จากศีรษะลงไปเวลาจัดท่าคนไข้เพื่อกันลืมเราก็ควรจะจัดตั้งแต่ศีรษะไล่ลงไปหาปลายเท้านะคะเนาะในเมื่อแผลมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดบริเวณ occiput กับหัวไหล่ก็ต้องสอดหมอนรองศีรษะและหัวไหล่ด้วยนะคะเนาะโทษนะคะ เวลาใส่หมอนเราคงไม่ใส่แบบนี้เนาะนอนลงไปเลย ตรงนี้มีช่องว่างระหว่างคออยู่คนไข้สบายไหมไม่เลยเนาะเมื่อยปวดนะคะเนาะก็ต้องใช้หมอนสอด ให้รองรับที่บริเวณหัวไหล่ได้ด้วยเราจะได้ไม่ต้องหาหมอนแก่นเล็กเอามาสอดอีกนะคะเนาะใช้หมอนหนุนหมอนใหญ่นี่แหละสามารถทดแทนสามารถที่จะ support บริเวณไหล่ได้เลยนะคะเนาะ หมอนตรงนี้คนไข้บอกว่าไม่สุขสบายเนาะจริงๆควรจะมาวาง support ที่บริเวณข้อศอกแทนนะคะเนาะ จุดต่อไป coccyx sacrum อันนี้เป็นจุดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเนาะเนื่องจากว่าอยู่ในท่านอนหงายจริงๆเวลาที่เราจัดท่านอนหงายเนี่ยเราควรจะปรับศีรษะสูงขึ้นสักเล็กน้อยไม่เกิน30องศานะคะเนาะเพื่อที่จะผ่อนเรื่องของแรงกดที่บริเวณ coccyx sacrum ด้วยนะคะ จุดต่อไปที่เสี่ยงที่จะเกิดแผลคือบริเวณส้นเท้าเนาะจะต้องยกส้นเท้าลอยเสมออันนี้ก็จัดได้เกือบจะโอเคละเวลาที่เรา จะ support ส้นเท้าเนี่ยเราจะไม่ใช้ส้นเท้าวางบนหมอนแบบนี้นะคะเพราะแบบนี้ส้นเท้าไม่ได้สูงลอยออกจากที่นอนแต่มันกดกับหมอนแทนนะคะเนาะวิธี support ที่ถูกต้องก็คือการ support ที่บริเวณน่อง
ใน ICU เราต้องการ foot drop ไหม
เพื่อที่จะยก ส้นเท้าให้ลอยตรงนี้ลองมาจับได้ไม่โดนที่นอน
ฮะ แต่มันเสี่ยงเนาะคนไข้จะเจอง่ายๆนะ
มีช่องว่างอยู่นะคะเนาะ อันนี้ โอเคสบายขึ้นไหมสบายขึ้นนะคะเนาะโอเค
อืม
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะจัดท่านอนตะแคงล่ะ เวลานอนตะแคงจุดไหนที่เสี่ยงต่อการเกิดแผลบ้างนะคะ หู มีตรงไหนอีก หัวไหล่ตรงไหนอีกนะคะ ก่อนจะไปถึงเข่า ข้อศอกเนาะแล้วก็เป็น สะโพก เป็นเข่า ตาตุ่มใช่โอเคเดี๋ยวขออาสาสมัคร ลองพลิกตะแคงตัวคนไข้
เดี๋ยวนะอีกหนึ่งอย่างค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะคือนอกจากว่าเรื่องของ
พี่ไก่อาจจะขอทาง
pressure sore ที่เราต้องเฝ้าระวังแล้วเนาะการจัดท่าคนไข้อีกอย่างหนึ่งถ้าคนไข้ใน ICU เนาะคนไข้จะไม่รู้สึกตัวบ้างหรืออะไรบ้างเขาจะไม่ได้ขยับขาตัวเองใช่ไหมคะสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังอีกอย่างนอกจาก pressure sore คือเรื่องของ foot drop เนาะอันนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะว่าเราอาจจะต้องมีอะไรมา support เพื่อป้องกัน foot drop เราจะเจอว่าคนไข้แบบไม่ถึง8ชั่วโมงถ้าเราปล่อยให้คนไข้แบบปลายเท้าตกเนี่ยคนไข้จะเกิด foot drop ได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นหลังจากที่คนไข้ recovery ได้แล้วเนี่ยเวลานั้นคนไข้จะแบบเดินจะไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังคือเรื่อง foot drop ด้วยเนาะอันนี้คือให้แบบฝากไว้หนึ่งเรื่องนะเอาจัดท่า
ต่อไปเป็นท่านอนตะแคง
ตะแคง
คู่เดิมก็ได้นะคะเปลี่ยนคู่ก็ได้
คู่ใหม่ไหมใหม่มาแล้วมาเลยจ้ะ
คู่ใหม่ลองจัดท่ามีคู่หรือยัง
ใครจะช่วยใครช่วยมา <laughs> มาเลยจ้ะ
<laughs>
มา
<laughs> เป็นคนไข้ช่วยคนไข้ช่วยขยับ อืม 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 <laughs>
ตรงนี้มันจะเหนื่อยตรงนี้ตรงนี้จะ
มันไปไม่เยอะอะ